Good morning everyone นะคะ วันนี้เรามาทำอะไรกันจ้าน้องสาว
ทำบุญค่ะ
ก็มาลูกกับบ้านแม่ก็มา
วันนี้
สับ
เราเอาญาติธรรม
ต้นกัน
เราเอาญาติธรรมวันอังคารกับวันพุธมารวมกัน เพราะว่าวันอังคารน่าจะเป็นของกลุ่มพี่น้องชาวลาวเฮาแต่วันพุธนี้จะเป็นพี่น้องชาวไทย
วันนี้วันดีค่ะ
จริงเหรอ
ทีนี้พี่ตุ๊กตาบอกอยากเจอกันใช่ไหมพี่แหม่มก็เลยจัดให้ไปดูซิ
นี่กันรีบนะรีบนะรีบนะพี่มัน ยังมีรถมีพี่
นี่ไงเจ้าภาพใหญ่ใจดี
กลับบ้าน6 โมงเช้าเช้าไปที่ของชอบ
และยังได้ของแถมมาอีกจากวัดพระธาตุพนมนะคะพี่ทัศนี
สวยมากมาจากวัดพนมนี่
ที่คุณผู้ชมเห็น ตอนนี้
จัดเต็มมาก
ประชาชนที่นี่กำลังชื่นชม
ทุกบัว
<laughs> สาวอุบล
อันคันใส่บาทเขาเด้ กระถุงใส่บาทนะ
แล้วก็มาเจอ
น้องแหม่มไง
จะเตรียมไว้แล้วบ่
ตัดที่แหม่มทีวีค่ะ ตัดให้ค่ะ
อยู่เพิ่นหวะ
โอ้ค่ะจะหอย
ช่างประจำค่ะ
จ้า
ตอนนี้สองคนไม่ได้เจอกัน30 ปี เห็นไหมบุญสายบุญมาเจอกัน
ยี่รีบไปหลังงามบ่อ่ะถ่ายให้หน่อย
ตอนนี้ไลฟ์สดอยู่ค่ะ
สวัสดีค่ะโปรดทราบมาได้เจอ คุณจันนะคะ สาวจันกั้งกบค่ะ นะคะ น้องหนูเอ้ยทุกคนโปรดทราบนะคะในปาล์มน้องจุกวิเชียนเอ้ยวันนี้เพิ่มมาเจอพี่จันที่วัดพอดีโต๊ะกระจายค่ะ
กี่ปีแล้วไม่ได้เจอกัน
ตกกระใจสวยแท้งามแท
ก็เกือบ10 ปีกว่านะพี่นะ
้
10 กว่าปีอ่ะ
เอาว่าไว้ลง
10กับยี่เดี๋ยว
10 กว่าปี
10
15 ปีไม่เจอกัน
10 10กับ15เป็น25 ปี แล้วก็รวมกับอายุ
ตามหาพอดีเขาบอกให้โทรกลับเวลาอะไรก็บอกโทรกลับว่าจะโทรก็มันจะยุ่งทุกทีก็ไม่ได้โทรทุกทีถึงมันก็ลืมเวลา
วันนี้ดีใจ
หนูแหม่ม
ถึง
วันนี้
หนูแหม่ม
มันก็เป็นเวลา
วันดีวันนี้ดีใจโอ้โหมาเจอพี่จันอันนี้สาวจันนะคะพี่เชียน
หนูแหม่มดีใจนะคะ ที่เอา ใจบุญพี่ตุ๊กตาด้วยนะคะ
ขอบคุณน้องแหม่มมาก
สาวจันกั้งกบนะคะนี่พี่จันโปรดทราบนะคะ
พญานาค
เดี๋ยวฟังพี่จัน
ต้องขอบคุณน้องแหม่มมากเลยที่จัดวันนี้ให้เพราะว่าพี่ตุ๊กตาหยุดวันพุธ
โอ้นะคะ
เขาก็เลยจัดวันนี้ให้ปกติเขาจัดวันอังคาร
โอ้ อย่างนั้นพี่ก็เจอจันตุ๊กตาก็โชคดีจะโชคดีที่สุดเลยวันนี้ค่ะ
โชคดีมากแล้วก็ต่อไปก็
นะคะ
พยายามเบี่ยงมาวันพุธด้วยนะคะ
หนู
ค่ะเดี๋ยวจะมาค่ะ
อุตส่าห์ไปคุยว่า เฝอแซบแซบโอ้ยหน้าแตกเลยบ่มีเฝอ
เดี๋ยวคราวหน้าจะมาใหม่ค่ะ
มางวดหน้าจัดให้
มา นะคะ
ค่ะ ขอต้อนรับคุณพี่ทัศนีนะคะที่ซันตาบาบาร่านะคะ
เพราะมีสิ่งที่ชอบอยู่ตรงนี้ที่หนึ่ง
ก็ดีใจที่มาเจอเพื่อนนะคะ
นะคะไม่อยากเชื่อมาพี่มาเย้มามาถามมามาถามมาดูที่สาวเนี่ย
พูดได้เหรอ
ปุ้มปุ้ยเอาคนลาวคนอีสานบ้านเฮาคนอุบลคนยโสธร
อ๋อเหรอ
อ้าวไม่ในตู้มา
โอ้วันนี้ก็เป็นวันคนอีสานแท้ๆเนาะ
วันนี้สารล่าเริงวันนี้ค่ะ
โอ้โห
กลุ่มอีสานล่าเริงนะคะสาวจันแม่มดูสาวจันกั้งกบ
สาวจันกังโกะ
เอาอย่างนี้นะ
ดูจะในตู้ปุ้มปุ้ยค่ะ
กรุงเทพอยู่คนเดียวอ่ะ
ไม่อยากจะคิดสงสารเมื่อเห็นสาวจันนั่งซึม
นี่เจอสาวจัน เจอสาวจันกั้งกบนะคะ
มีแฟนแล้วเขาก็ลืม
วันนี้มีอยู่คนเดียวกรุงเทพ
ร่างกายสาวจันเชยชม
โอ้ย
สิ้นแต่สาวแล้วก็ไปเลย
ไม่อยากจะคิดสงสารไม่อยากจะคิดสงสารมาเห็นสาวจันนั่งซึมคิดถึง
เราจะลง
อ่ะถือนี่พี่หน่อยนี่
ไม่คิดถึง ไม่เจอ หลาย
โอเค
ปีแล้ว
ต่างคนต่างอยู่ที่ไหน
ก็อยู่ฟังเป็นกันนะเขาย้ายมาเพราะลูกโตก็ย้ายตามลูกเขา
เราอยู่ที่ไหนเราย้ายตามลูกตอนนี้
เขาอยู่ที่นี่แหละ
อยู่ที่เหรอซันต้า
ย้ายตามลูกเขา เออ ก็ตามลูกมาแล้วก็ลูกเขามาทำงานที่นี่พวกข้าทหารเป็นเรียนไงลูกชายเดวิดน่ะ
ตอนนี้พี่รัตนีกำลังดีใจนะคะที่ได้เจอ
เลี้ยงหลานมันก็เด็กๆอายุ 3-4 ขวบเลี้ยงหลานมา
เจอเพื่อนเก่า
เพื่อนเก่าก็นี่แหละคุณผู้ชมคะสายบุญทำให้เราได้เจอกันนะคะ
ค่ะแล้วก็นี่ตามมาเจอเขาพอดีไม่อยากเชื่อโลกเป็นกลม
ก็อยู่ที่ไหน
พี่จันนะคะ
ก็จะธรรมะจัดสรรเนาะ
นี่เจอพี่จันดีใจมากค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ปวดต้องจุกค่ะ น้องแจนเตชะนรงค์ค่ะ น้องแจนนี่เจอ พี่จันนะคะ นี่เจอพี่จันเลยเนี่ย น้องไอ้น้องอาร์มแล้วก็น้องไอ้
สายบุญ
คุณ
เนี่ยชุดหนูตัดให้แกหมดละ
นักร้องค่ะ วันนี้เจอพี่จันนะคะ ตามหาตัวเจอแล้วค่ะ
ออกแบบ 20 กว่าชุดนางตัด
นะคะตามหาตัวเจอแล้วพี่จันนะคะ
ชุดไทย
วันนี้ดีใจมากได้กินข้าวด้วยกันอร่อยอร่อยค่ะ
ชอบมากเลย
ขอบคุณค่ะนะคะ
พี่ระวังชุดหายนะของเขาลูกแล้วลูกอีก
ดึงของพี่ไปไหน
มันคนละไซส์อะสิคะน้องรัก
ต่างหูต่างหูพญานาคนี่หนูชอบมากเลย
เอาของพี่เดี๋ยวของพี่ไปไหนแล้วเนี่ย
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นี่ไม่ได้หรอกเอาจริงทำจริงตลอดเลยลากแล้วจะลงก็ตั้งตัวไม่ติด
นี่
ดีใจพี่จัน
เลย
ขอบคุณชุดสวยๆจากอุ่นไอรัก
ยังสวยเหมือนเดิมค่ะ
อเมริกานะคะพิทัศนีชุดผ้าแพรวานะคะ
พาเพวาจาก กาฬสินธุ์นะคะ
จะตัดที่แหม่มทีวีค่ะ
ค่ะ จากแหม่มทีวีเป็นคนนะคะ
เนี่ยพี่ก็ไปก่อนก็พี่ก็ใส่นั่นแหละจำได้ไหมก่อนนั่นแหละ
ค่ะค่ะพี่
ปะเข้าไปข้างหลังพี่ ตอนนี้ให้เกียรติพิทัศนีมาเยี่ยมนะคะพี่ข้างหลังนี่เป็นสวนกล้วยไม้ไงเดี๋ยว
โอ้ส่วนกล้วยไปดูพี่จันมา
ไม่เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไป
มาลามา
แล้วคิดว่าเขา
นั่น
น้องมีเฟซบุ๊กกระเป๋า
ผอมลง ที่คนนึงไม่ผอม
น้องเดี๋ยวโทรคุยกันเดี๋ยวเป็นเพื่อนในเฟซบุ๊กจะได้
อันเฮ็ด อันนี้ก็คนอีสานนี่
คนที่สาม
เฮ็ดแจ่วแซ่บแซ่บ
จะได้เจอกับพี่อะไรตุ๊กตาจอมตุ๊กตากันนะ
เนี่ยทำแจ่วแซ่บๆนี่น่ะ
ในตู้ พี่ลีบลา
แล้วของร้านอาหาร
อ๋อ
จากยโส
ก็ยโสธร
นี่อยาก
อ๋อก็ยโสคุณกึ่งยโสกึ่งก็บ่นนี่ล่ะ มหาชนะชัย
อำเภอเมือง
โอ้
คนบ้านเดียวกัน
ยเนี่ย มันกุแถวมันกุซุ่มแถวมันกุซุ่มแถวอะไรเนี่ย
พี่ตุ๊กตาพี่ตุ๊กตาเขาเจอคนบ้านเดียวกันแล้วยโส
โอ้คุณจักโอ้ ยบ้าน เดียวกันค่ะ
ยโสอันนี้ก็บ้านเดียวกัน
เอ้าผมกลัวเขาหิวข้าวแล้วไม่เหมือนคนอื่นนะ
อยู่อะไร
อยู่แถวไหนบางลายอยู่แถวไหน
คนยโสเนี่ย อ๋อผมเหมือนคนเหมือนคุณแฮและนกท่าครับ
โอ้ยน้องก็โอ้ยพวกนี้สูงบางลา
บ้านไม่ใหญ่ไม่
นี่ไง
รู้จักเหรอ
ที่ต้องพก
ใหญ่ครับ
จังหวัดเดียวกันเหรอ
เออวันคุณแฮ
และแล้ว
เรื่องนกท่าคุณ
ลาวทั้งเมือง
ลาวทั้งเมืองเลย
แต่เริ่มเนี่ยเขาจะบอกว่าอุบลสมัยก่อนเนี่ย
ค่ะ เรามันก็เดียวกันนั่นแหละเพิ่งย้ายมา
อุ้ยตายแล้วเจอลาวเหรอเนี่ย
ย้ายแยกออก
อุ้ยตายละ เดี๋ยวลุงพกอุ้ยตายนี่เรากระท่าของแน่เด้อ
เออ
โอ้บักลาอยู่อำเภอมหาชนะชัย
เออเออเออ อ๋อคุณแม่
แต่ลุงพุกน่ะแต่ลุงพุกน่ะ
แต่ว่าไอพ่อแม่ผมว่าครับราชการอยู่กาฬสินธุ์ก็เลยมาได้เรียนหนังสืออยู่กาฬสินธุ์
โอ้โอ้จ้าบางแนวคนหนาเสือเลยแม่คนห้าโลกกลมๆนะแม่เนาะ
เดี๋ยวนะ ส่วนตัวยุพินอยู่สมุทรสาคร
โอ้แต่พวกเกลือหลาย
โอ้ข่อยเข้มได้
โอ้ยมีกรุงเทพอยู่คนเดียวเนาะ
โอ้
เด็กเทพอันนี้เด็กเทพ
บนาเสือเนาะ
เด็กเทพ
สู้ไม่ได้นครหลวงเพียบเลยวันนี้
ฮะ
โอ้บางแนวอีแม่บนาเสือเลย
โอเค
พอคนบาดเดียว
จ้ะ